สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามารีวิวต่อจากวิดีโอที่แล้วกันนะคะ วิดีโอที่แล้วเนี่ยเราแช่ไข่เอาไว้ในน้ำนะคะ แล้วเราก็รอ 12-24 ชั่วโมงให้ไข่แตก ตอนนี้ไข่ก็แตกเรียบร้อยแล้ว และตัวอ่อนก็โผล่ออกมาแล้วค่ะ มาดูกันว่ามีสัตว์อะไรบ้าง นี่เลย ตัวแรกเนี่ยเป็นไดโนเสาร์สีส้มนะคะ มันก็ตัวนิ่มๆค่ะ ลองจับดู มีบีบให้คุณผู้ชมดู ตัวที่ 2 ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์เหมือนกันค่ะ นี่ แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้เป็นสีเหลืองค่ะ ไดโนเสาร์เหมือนกันเลย นี่เป็นสีเหลืองสะท้อนแสงนะคะ และตัวนี้เป็นสีฟ้าค่ะ น่าจะเป็นไดโนเสาร์คนละพันธุ์กันนะคะ มีหางด้วย หางก็สามารถยืดได้นะคะ เราลองจับยืดดู นี่ที่ลำตัวของมันก็จะนิ่มๆนะคะ เป็นเหมือนฟองน้ำหรือว่าโฟมค่ะ สามารถบีบได้แบบนี้ ดูแล้วก็น่ารักดีนะคะ อันต่อไปใบนี้ค่ะ ดูเหมือนไข่จะยังไม่แตกมีรอยเปิดออกมาได้แบบนี้ค่ะ ข้างในก็เป็นตัวอ่อนยังเป็นวุ้นเคลือบอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวลองล้างก่อนเป็นไดโนเสาร์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นคนละพันธุ์กัน ตัวนี้มีหน่ออยู่บนหัวด้วย ดูน่ารักดีทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ไอ้ที่เราเห็นว่าเป็นเมือกๆเนี่ย ก็เหมือนเป็นเหมือนแป้งมันนะคะ พอเวลาโดนน้ำแล้วมันก็ดูเป็นเมือกๆ เดี๋ยวเราลองเอาสัตว์ทุกตัวออกมาวางให้คุณผู้ชมเห็นกันชัดๆเรามีไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ แล้วก็มีหลายสีเลยนะคะ คละกันไป นี่ค่ะ ก็เป็นไข่ที่เราทดลองเอาไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว เราก็เอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูกัน แล้วเราก็ยังมีไข่เหลืออีกหลายใบเลยนะคะ อยู่ในกล่อง ในนี้เนี่ยก็น่าจะมีสัตว์อื่นๆอยู่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเอาไว้วิดีโอหน้าเนี่ยเราจะมาลองเล่นกันอีก เดี๋ยวเราลองหยิบไข่ที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะคะ มาให้คุณผู้ชมดูกันชัดๆ ดูเปลือกไข่ว่ามันทำมาจากอะไรบ้าง นี่ ให้กล้องค่อยๆซูมดูตัวอ่อนของสัตว์ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นเศษเปลือกไข่ที่มันแตกแล้วนะคะ เราลองหยิบออกมาดู ลองบี้ๆดูค่ะคุณผู้ชม มันก็เหมือน เป็นเปลือกไข่ที่ทำมาจากแป้งนะคะ หรือว่าปูนพลาสเตอร์ พอแช่น้ำไว้นานๆเนี่ยมันก็จะนิ่มแล้วก็แตกออก พอเราเอานิ้วบีบดูนี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามันสามารถแตกออกได้ง่ายๆเลยค่ะ ก็เป็นของเล่นที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ เด็กๆสามารถเรียนรู้จักกับสัตว์ชนิดต่างๆ หรือว่าไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ ได้จากของเล่นชนิดนี้ เราหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบของเล่นของเราในวันนี้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ